สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับก็มีเล็กๆน้อยๆนะครับ อยากจะมาอวดให้เพื่อนๆนักสะสมได้ดูกันนะครับ เผื่อใครอยากตามหามาสะสมก็ได้นะครับ ก็คือจะเป็นนี่เลยนะครับ เหรียญทองแดงนะครับ เป็นเหรียญที่ระลึก เหรียญนี้ผมก็ F มาจากใน กลุ่มสะสมนะครับใน Facebook นั่นเองนะครับ เหรียญนี้จะเป็นเหรียญ ครบ รอบ 200 นะครับ 29 ปีนะครับ ของวัด อรุณนะครับ หรือวัดแจ้งนั่นเองนะครับ ด้านหลังเนี่ยเขาจะคล้ายๆกับเหรียญ10 นะครับ ที่เป็น รูปพระปรางวัดอรุณนะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งจะเป็น พระพักตร์ของ ในหลวงร.9 นะครับ เหรียญนี้ราคาซื้อขายกันก็อยู่ประมาณ 200 บาทนะครับ ขึ้นอยู่กับความสวยงามของเหรียญ ถ้าเป็นแบบเก่าๆดำๆก็อาจจะถูกลงมาหน่อยนะครับ พอดีเหรียญนี้ผมเห็นเขาขายประมาณ 200 บาท แล้วก็มีกรอบใส่มาด้วย ผมก็เลยสั่งซื้อมานะครับ ผมว่าสวยดี และก็มีอีกหนึ่งเหรียญนะครับ จะมาแนะนำกัน เป็นเหรียญที่ระลึกเหมือนกันนะครับ แต่อันนี้จะเป็นเหรียญที่ระลึกเมื่อตอนปีพ.ศ. 2500 เท่าไหร่เอ่ย28 นะครับ ถ้าจำไม่ผิด ใช่ 2528 เป็นเหรียญเอเชียนเกมนะครับ ตอนนั้นประเทศไทยเป็นเจ้าภาพนะครับ ผมก็เลย มีความคิดว่าเหรียญนี้เนี่ยน่าจะเป็นต้นแบบของเหรียญ10 บาทที่เราใช้กันอยู่ใน รุ่นสมัยรัชกาลที่ 9 หรือเปล่านะครับ ตั้งแต่ที่เปลี่ยนเป็นเหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2531 นะครับ พอลักษณะจะคล้ายๆกันเลยนะครับ อันนี้จะผลิตจาก กองกษาปณ์กรมธนารักษ์นะครับโรงกษาปณ์นะครับของประเทศไทย ขนาดของเหรียญเนี่ยจะ เส้นผ่าศูนย์กลาง 35 มิลลิเมตรนะครับ ด้านหน้าและด้านหลัง เหรียญนี้ก็ ราคาซื้อขายกันย่อยอยู่ประมาณ100 กว่าบาทนะครับ ผมเห็นเหรียญนี้สวยงามดี แล้วก็เป็นรูปพระปราง วัดอรุณด้วย เป็นความชอบส่วนตัวผมว่าเหรียญ ที่มีรูปพระปรางวัดอรุณนะครับ จะเป็นเหรียญกับเหรียญที่ เป็นรูปของพระบรมมหาราชวังนะครับ จะเป็น สัญลักษณ์แทนประเทศไทยได้อย่างดีเลยนะครับ ผมก็เลย ซื้อมาสะสมไว้นะครับ และอีกหนึ่งความภาคภูมิใจนะครับ อันนี้ อยากจะให้เพื่อนๆดู นี่เป็นธนบัตรนะครับ ชนิดราคา 1,000 บาท ถ้ามองด้านหน้าจะเหมือนกับธนบัตรหมุนเวียนนะครับ แบบ 16 ชนิดราคา 1,000 บาท แต่ถ้าเราพลิกด้านหลังเนี่ย จะไม่ใช่เป็นธนบัตรหมุนเวียนนะครับ จะเป็นธนบัตรที่ระลึกนะครับ ใน เมื่อตอนในหลวงรัชกาลที่ 9 ได้สวรรคตนะครับ จำนวนการผลิตก็จะน้อยนะครับ มีประมาณ 10 กว่าหมวดนะครับ 10 กว่าหมวดตัวอักษร แต่ที่ผม มีความภูมิใจที่ว่าโชคดีมากเลย เพราะว่าใบนี้นะครับเป็นหมวดอักษร 9K นะครับ แล้วก็เป็นเลข 9 หน้า 9 ท้ายด้วยนะครับ 9 หน้า 9 นะครับ แถมมีตอง 4 ตรงกลางด้วยนะครับ ซึ่งค่อนข้างจะหาสะสมยากนะครับ นักสะสมจะนิยมเลขลักษณะนี้นะครับสำหรับใครที่เก็บสะสมที่ธนบัตรของตัวเองว่าเป็นเลข 9 หน้า 9 หรือเปล่า เลข 9 หน้า 9 จะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่คือเลข 9 ตรงนี้นะครับ กับเลข 9 ตรงนี้นะครับ ถ้าสะสมนี้แนะนำให้เป็นเลข 9 ตัวหมวดด้วยนะครับ แล้วก็ตัวเลขนี้แล้วก็ท้ายนะครับ จะมีความน่าสะสมนะครับ อย่างใบนี้นะครับ ผมเห็นในกลุ่มสะสมที่มีพ่อค้าแม่ค้าเขาขายกันอยู่เนี่ย ใบหนึ่งก็เกือบเกือบ 1,500 บาทนะครับ แต่ใบนี้เจอมาเองจากการใช้งาน เลยรู้สึกว่าโชคดีมากเลย สภาพก็ยังดีอยู่นะครับ ถึงแม้จะผ่านการใช้งานแต่ก็ไม่ได้เก่าอะไรมากมาย ตรงกลางก็ไม่ได้มีรอยพับจนน่าเกลียดนะครับ ไม่ได้พับอะไรมากนะครับ ก็เลยเอามาทำคลิป ก็แค่อยากจะอวดนะครับวันนี้ เดี๋ยวไว้มีเรื่องราวดีๆนะครับ จะมานำเสนอ ใครมีธนบัตรหรือเหรียญนะครับ อยากจะให้ผมช่วยดูช่วยแนะนำก็แอดไลน์ KDC แล้วก็ส่งมาถามมาสอบถามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ